สาวไทยย้ำแค้นสาวตู้แช่เวียดนาม คว้าอันดับ ห้า ศึก วี ที วี คัพ สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนานาชาติ วี ที วี คัพ สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันยี่สิบห้า วี ที วี คัพ สองพันยี่สิบห้า จัดโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม วี เอฟ วี ณ เมืองหวินฟุก ประเทศเวียดนาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด หรือทีม เอสโคล่าไทยแลนด์ ลงสนามชิงอันดับ ห้า หลังวอลเลย์บอลหญิงไทย ยู ยี่สิบเอ็ด เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้สำเร็จ เอาชนะทีมชาติออสเตรเลียไปได้ สามต่อศูนย์ เซต สกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ผ่านเข้ารอบชิงอันดับ ห้า ไปพบกับทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่งไทยเคยเอาชนะมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม B โดยเฉือนคว้าชัยไปแบบสุดระทึก สามต่อหนึ่ง เซต สกอร์ สามสิบสาม ต่อ สามสิบเอ็ด ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด ผลปรากฏว่าสาวไทยย้ำแค้นได้สำเร็จ คว้าอันดับที่ ห้า ไปครอง ชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า วันนี้โชว์ผลงานได้ดีทุกคนเลย แล้วแฟนๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ